ครับผมวันนี้เราจะมาตรวจเช็ค ไอเทมยอดฮิตประจำบ้านนะครับ ก็คือ หม้ออบลมร้อนนะครับ ทุกหลังก็มีนะครับ อันนี้ น่าจะเสียแล้วนะครับ เสียบปลั๊กดูเรียบร้อยนะครับ เปิด ลองเปิดดูนะครับ ใส่อุณหภูมิ ก็ไม่ติดนะครับ เอานี่ลงก็ไม่ติด นะครับ ไม่ติดอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คทีละอย่างดูนะครับ ก็ถอดปลั๊กก่อนเลยนะครับ ครับถอดปลั๊กเสร็จก็หงายเครื่องขึ้นนะครับ ขันน็อตสามตัวนะครับสามตัวนี้ผมขันออกไปแล้วนะครับสามตัว น็อตมันก็จะเป็นสนิมหน่อยนะครับ ขันยากหน่อยครับ พอขันน็อตออกแล้วเราก็จะเห็น อ่าหลอด ไฟนะครับ เป็นหลอดไฟที่เอาไว้ ทำความร้อนนะครับนี่นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าหลอด เสียมันก็ไม่ร้อนนะครับ เครื่องก็ทำงานปกตินะครับ แต่นี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คด้วยนะครับ ว่าหลอดมันเสียหรือเปล่านะครับ ก็ถอดฝาออกนะครับ แล้วก็ ถอด ใบพัดออกนะครับ ขันน็อตตรงนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ครีม ปากจิ้งจกหรือครีมปากแบนนะครับ ขันขันหน่อยหรือจะเอาประแจ ตามเบอร์ของน็อตเลยก็ได้นะครับ ถ้าขันมันแน่น มันเป็นสนิมก็ใช้ น้ำยาโซเนกอะไรก็ได้นะครับ ฉีดมันหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็จะขันออกหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขันออกด้วยนะครับ เพื่อที่จะเปิด ฝาข้างในออกได้นะครับ ขันตัวน็อตยาวๆด้วยนะครับสาม สามตัว แล้วก็ขันใบพัดออกด้วยนะครับ นี่นะครับ ขันออกหมดเลยนะครับสามตัวนี้ พอขันเสร็จปุ๊บตัวล็อก หลอดไฟก็จะหลุดนะครับ แล้วก็ขันตัวนี้ด้วยนะครับใบพัดออก นี่นะครับ ข้างในมันก็จะมี ใบพัดอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ครับเจอพัดลมชั้นในนะครับ ก็เอาออกก่อนนะครับ เอาออกเลยนะครับ พัดลมชั้นใน นี่นะครับ นี่เอาออกไปข้างๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะขันน็อตต่อนะครับ ขันน็อตต่อ ขันน็อตสี่จุดนะครับสี่จุดนี้เป็นน็อต สี่เหลี่ยมนะครับ ไอ้น็อตแฉกนะครับเป็นน็อตแฉก สี่จุดนะครับ น็อตที่เป็นเสาไม่ต้องขันนะครับน็อตที่เป็นเสานี่ไม่ต้องขันนะครับ เราก็ยกออกมาได้เลยนะครับเราก็จะเห็นชั้นในมันละนะครับ นี่คือชั้นในของมันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเช็คดูนะครับว่าอะไรเสียนะครับ ครับอันดับแรกก็เช็คตัววัดอุณหภูมิก่อนนะครับเนี่ย หมุนดูนะครับเสียงมันจะดังนะครับ นี่นะครับ แล้วเอาตั้งดูแผ่นเหล็กมันจะแตะกันนะครับถ้าเราหมุน นี่นะอันนี้แผ่นเหล็กไปแตะกันนะครับ เหล็กตรงนี้นะครับ นี่นะครับแตะกันปุ๊บ ก็คือหลอดไฟจะสว่างเลยนะครับถ้าแตะกัน อันนี้ก็หมุนตามอุณหภูมินะครับแต่ถ้าอุณหภูมิสูงเนี่ย ตรงแผ่นเหล็กตรงนี้มันก็จะร้อนมันก็จะงอดีดกลับออกมานะครับ พออุณหภูมิเย็นแล้วเนี่ยเด็กเหล็กมันก็จะ ดีดกลับ อีกไปอีกทางหนึ่งนะครับอ่า ทำให้ตัดการทำงานแบบนี้นะครับ ก็หมุนดูให้มันดังก็น่าจะโอเคแล้วนะครับไม่มีอะไรมาก อันนี้ไม่เสียนะครับ ครับอันดับต่อไปเราจะใช้อ่า มัลติมิเตอร์นะครับในการวัดอุปกรณ์ที่เหลือนะครับ เช่นอันดับแรกเราก็จะวัดสายไฟก่อนนะครับวัดสายไฟว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เราก็ปรับย่านวัดไปตรงที่มันเป็น รูปของเสียงก็ได้แล้วนะครับ นะครับรูปเสียงเหมือนรูปลำโพงนะครับเราก็ กดปุ่มฟังก์ชันนะครับ กดไปเรื่อยๆให้มัน ไปอยู่ที่สัญลักษณ์ของเสียงนะครับก็คือถ้าวงจรมัน อ่าถึงกันนะครับถ้าวงจรมันถึงกัน นี่ครับเสียงก็จะดัง นะครับ นี่นะครับ เราจะเช็คว่าสายไฟมันขาดหรือเปล่านะครับ เราก็จะเอานี่นะครับ ปลั๊กนะครับ ข้างหนึ่ง แล้วก็ มิเตอร์อีกอันก็ไปวัดตรง อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต่อไล่สายมานะครับนี่นี่นี่สายมานะครับ นี่สายเข้ามาก็จะมีสายไฟสามเส้นนะครับ นี่ก็จะเป็นกาวนะครับ ลายกับนิวตันนะครับ อ่าก็จะมีอยู่สามขาเห็นไหมครับกาวลายนิวตันนะครับเราก็จะวัดว่า มันขาดหรือเปล่านะครับ มันก็จะเอาติดไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จิ้มไป ปลายทางกับต้นทางนะครับ มันก็จิ้มต้นทาง
ทำไมมันเลื่อนขึ้นไม่ได้อ่ะ
จะได้เช็คว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ
ทำไมมันเลื่อนขึ้นไม่ได้
อ่านี่ไม่ขาดนะครับ ข้างนี้บ้าง
เล่นเกมแทนการ์ตูนไปดีกว่ากว่าจะดูกูได้
นะครับ
แต่ไม่รู้ร้านไหน
อ่าไม่ขาดนะครับก็คือ สายไฟปกตินะครับ
มันมีความมัน
อ่าเราก็จะมาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ
เขาไม่เห็นโรงเรียนน้องเลยอ่ะ
ตัวตั้งเวลานะครับว่า
เจ้าของน้อง
มันพังหรือเปล่านะครับ ก็คือวัดดู เลยนะครับ อ่าหมุนไปให้มัน
อืม บอกแบบนี้แล้วก็มีช่องใส่ข้างล่าง
อ่าหมุนหมุนให้มันตั้งเวลาไว้นะครับ
ใช่ไหม
อ่าไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้หมุนอยู่นะครับ นี่นะครับไม่ขาดนะครับตัวตั้งเวลาไม่ขาด
มานี้
เดี๋ยวเราลองปิดดูนะครับ
มาดูนะ
ถ้าปิดตัวตั้งเวลาเนี่ยก็คือมันจะต้อง ไม่มีเสียงดังนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองหมุนปิดตั้งเวลาก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็ลองวัดดูนะครับ
นะครับ แบบนี้
ก็วัดมันมีอยู่สองขานี่แหละนะครับเอาอันจิ้มขาหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จิ้มอีกขาหนึ่งของตัวตั้งเวลา นะครับ
เฮ้ยมันเป็นร้านตัดผมแบบนี้นะ
นี่นะครับไม่ดังนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ถึงกันนะครับ แล้วก็ลองหมุนปรับตั้งเวลาอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าหมุนหมุนตั้งเวลาแล้วนะครับอันนี้ก็ ไฟมาแล้วนะครับก็คือเปิดติดนะครับตัวตั้งเวลาไม่เสียนะครับ ครับต่อไปก็เช็คหลอดไฟนะครับหลอดไฟจะเป็นสายสีดำนะครับผมไล่สายมาแล้วนะครับก็คือจุดนี้นะครับ กับจุดข้างล่างนะครับสองจุดนี้นะครับสองจุดนี้เป็นหลอดไฟนะครับ สองจุดนี้จุดนี้กับจุดข้างล่างนะครับเป็นหลอดไฟ เราจะวัดสองจุดนี้นะครับ ว่าหลอดไฟเสียหรือเปล่านะครับใช้ย่านเดิมนี่แหละครับ อันที่มันเป็นเสียงนี่แหละก็ได้แล้วนะครับเพราะมันเป็นขดลวดเชื่อมหากันอยู่แล้วนะครับหลอดไฟ ครับวางไว้ข้างบนอันนึงนะครับ นี่นะครับ ก็หลอดไฟก็ดีนะครับ หลอดไฟเนี่ยมันเป็นขดลวดนะครับจากข้างหนึ่งนะครับก็พัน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 มานะครับ พันมาเรื่อยๆมาอีกข้างหนึ่งนะครับก็คือ ต่อมาเป็นสายปลายสายนี่แหละสองเส้นนะครับหลอดไฟก็ดีนะครับ สุดท้ายละนะครับก็จะเป็น สวิตช์นะครับนี่สวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่นี่นะครับ สวิตช์กดติด กด กดติดปล่อยดับนะครับ สวิตช์นี้เอาไว้ เปิดปิดนั่นเองนะครับที่มือโยกนะครับ มือโยกเปิดปิดนะครับสวิตช์ ก็คือตัวดำๆตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คสวิตช์กันดูนะครับ ก็ใช้ย่านเดิมนี่แหละนะครับที่เป็นรูปเสียงนี่แหละ แล้วก็เอามาจี้กับ ว่า คนละขั้วนะครับ อ่าเดี๋ยววัดเลย นะครับแล้วก็ จิ้มกับอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับสวิตช์ไม่ดังนะครับ ถูกแล้วครับที่ไม่ดังเราต้องกดก่อนนะครับเราต้องกด กดตรงนี้ก่อนนะครับหรือ เราจะ ดันตรงนี้ขึ้นมานะครับดันขึ้นมาเปิดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับสวิตช์ไม่ดังเลยนะครับ สวิตช์เสียนะครับอันนี้ สวิตช์เสีย เราจะแกะสวิตช์ออกมานะครับ นี่นะครับก็เป็นสวิตช์ที่เสียนะครับ นี่นะครับมันจะกดตรงนี้แล้วก็เครื่องจะไฟจะติดนะครับพอปล่อยมันก็จะดับนะครับเขาเรียกว่าสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ ก็ไปซื้อมาให้มันเหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับซื้อมาเปลี่ยนนะครับ หรือ ต่อตรงเลยนะครับ โอเคครับผมก็แกะสวิตช์มาแล้วก็ ต่อตรงเลยนะครับจากตรงนี้นะครับเชื่อมมาติดตรงเลยนะครับจริงๆหน้าคอนแทคมันมันสกปรกนะครับเอาตะไบถูๆตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับแต่อันนี้สปริงมัน เด้งหายไปแล้วก็เลยต่อตรงเลยนะครับ เดี๋ยวจะปิดแล้วก็เช็คให้ดูนะครับ ครับปิดแล้วก็วัดดูเหมือนเดิมนะครับ วัดดูเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับโอเคสวิตช์ติดแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ต่อเข้าไปใหม่นะครับต่อเข้าไปใหม่ เป็นติดตลอดนะครับตอนนี้ต้องกดถอดปลั๊กเอานะครับ โอเคครับต่อสวิตช์เข้าไปใหม่แล้วนะครับแล้วก็ ลองหมุนตั้งเวลาแล้วนะครับแล้วก็เปิดอุณหภูมิเรียบร้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง อ่าเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็กดดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เป็นที่สวิตช์เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบคืนแล้วนะครับ โอเคครับ ประกอบคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่าโอเคนะครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ